สวัสดีค่ะ แอนนี่ล่ามประจำคลินิกฟันโซลบราวน์ค่ะ จัดฟันรอบ2คือ เคยจัดฟันเสร็จไปแล้วแต่กลับมาจัดใหม่อีกครั้ง วันนี้เรามาดูสาเหตุที่ต้องจัดฟันใหม่ รวมทั้งค่าใช้จ่ายและก็เคสที่จัดฟันรอบ2กันค่ะ การจัดฟันเป็นการแก้ไขฟันเพื่อให้ใช้งานได้ดีขึ้นและเพื่อความสวยงาม แต่ก็มีบางกรณีที่ฟันล้มหรือจัดฟันเสร็จแล้วแต่ยังไม่พอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ หรือสาเหตุอื่นๆนะคะ ตอนที่ให้คำปรึกษาเจอเคสแบบนี้รู้สึกว่าน่าเสียดายมากๆค่ะ ฟันล้มหรือฟันเคลื่อนกลับตำแหน่งเดิมนะคะ สาเหตุแรกที่พบบ่อยที่สุดสำหรับการจัดฟันรอบ2คือฟันล้มค่ะ หากเริ่มจัดฟันตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ ในบางกรณีกระดูกขากรรไกรของเราอาจมีการเจริญเติบโตต่อเนื่องไปอีกหลังจากการจัดฟันเสร็จครั้งแรก ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของฟันนะคะที่เราได้รับการรักษาไปแล้ว หรือเกิดจากฟันล้ม จากการไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ทำให้ฟันค่อยๆเคลื่อนกลับไปยังตำแหน่งเดิมนะคะ โดยเฉพาะเคสฟันสบเปิดนะคะ ฟันสบลึก และก็จะต้องใส่รีเทนเนอร์ 3 ปีขึ้นไปนะคะ ควรจะต้องดูแลให้ดีและใส่รีเทนเนอร์ให้นานที่สุดค่ะอย่างที่2ก็คือผลการจัดฟันไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ซึ่งเป็นสาเหตุของการจัดฟันรอบ2 มีเคสแบบนี้มากกว่าที่คิดไว้มากค่ะ ส่วนใหญ่ไปจัดฟันที่คลินิกฟันที่ราคาประหยัด การทำการจัดฟันในระยะเวลาอันสั้นนะคะ ซึ่งมักส่งผลให้ฟันไม่เข้าที่ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็ทำให้ไม่ถูกใจ ทำให้ต้องจัดฟันใหม่รอบ2อย่างที่3คือเมื่อความพอใจในการจัดฟันลดลง ในระหว่างที่อยู่ในขั้นตอนการจัดฟัน การสื่อสารกับคุณหมอที่รับผิดชอบอาจจะไม่ค่อยดี หรือไม่สามารถสื่อสารได้ตามที่ต้องการได้อย่างเหมาะสม เนื่องจากมีการเปลี่ยนหมอบ่อยๆ ส่งผลให้ความพึงพอใจต่อผลลัพธ์การจัดฟันลดลง ทำให้ต้องเข้ารับการจัดฟันใหม่ โดยเฉพาะเคสที่ปาก ยื่นออกมาหรือว่าคางของเรายื่นออกมานะคะ แต่ละคนมีรูปหน้าที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการสื่อสารที่เข้าใจกันเพียงพอค่ะ เคยจัดไปแล้วจัดฟันรอบ2ราคาจะถูกกว่าไหม จัดรอบ2จัดเฉพาะบนหรือล่างอย่างเดียวก็มีนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบจัดทั้งปากเลยค่ะ จะมีค่าใช้จ่ายมากกว่าครั้งแรกที่จัดหรือน้อยกว่าอยู่ที่เราเลือกอุปกรณ์ด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าจัดมาแล้วครั้งหนึ่งจัดรอบ2จะมีราคาที่ถูกกว่าเสมอไปนะคะ มาดูเคสตัวอย่างที่มาจัดฟัน รอบ2ที่คลินิกฟันโซบาของเรากันค่ะ ดูจากรูปแล้วจะเห็นได้ชัดเจนว่ามีการสบฟันที่ลึกและก็มีฟันห่างเนาะ เคสนี้เคยจัดฟันมาแล้วครั้งหนึ่งที่ไทยนะคะ แต่ด้วยความที่ไม่ได้ดูแลดีๆ หลังจากฟันเสร็จละเลยการใส่รีเทนเนอร์ทำให้ฟันล้มแล้วก็เคลื่อนกลับตำแหน่งเดิม ก็เลยตัดสินใจจัดฟันรอบ2ที่นี่ค่ะ โดยจัดแบบไม่ได้ถอนฟันนะคะ ใช้อุปกรณ์จัดฟันแบบ S-line ค่ะ ระยะเวลาในการจัดฟันประมาณ 10 เดือนค่ะ หลังจากจัดฟันเสร็จนะคะ คนไข้เคสนี้ก็พอใจกับผลลัพธ์ที่ออกมามากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ได้รู้กันไปแล้วเนาะเกี่ยวกับการจัดฟันรอบ2 สาเหตุค่าใช้จ่ายนะคะ และก็เคสตัวอย่างจัดฟันรอบ2เนาะเมื่อทำการจัดฟันการรักษาจะต้องคำนึงถึงการสบฟันโดยรวมนะคะ และก็ความสมดุลของใบหน้า เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี โดยไม่ต้องจัดฟันใหม่ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ